กำลังสวยๆเลยนะ สมบูรณ์มาก
Där också.
ใหญ่เนาะสมบูรณ์สวยมากเลยเนี่ย ดินเยอะแยะเลย ไป ดอกสวยอยู่ค่ะ ก็เอาได้อยู่ไม่ค่อยเก็บ อันนี้น่ารักเลยอะ สวยด้วย สวยด้วย กำลังขึ้น นี่โอ้ยหัวขาดตาย แม่ทำหัวขาด นี่นะคะมาเจออีกดอกหนึ่งนะ นี่ค่ะ so เจอนี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้ก็สวยอยู่นะ ขา แข็งๆอยู่ดอกก็ยังสวยอยู่ so นี่นะคะเจอแล้วดอกหนึ่งนะคะ นี่ขา
Jag tror jag.
ขายาวมากเลยอะ ใหญ่มาก ไหนดูดูขาเขาสิ เดี๋ยว อืมยังสวยอยู่นะคะ สวยอยู่ นี่มา ไปด้วยกันนะ so เดี๋ยวค่อยเก็บเอา นี่นะคะ
Där kommer vi.
ไอตัวนี้นี่ นี่ก็สวยนะคะ
Där uppe älskling.
นี่ so ค่อยตัดขาตัดขากันค่ะตัดขามันก่อนไม่อยากเอาไปทั้งดินนะเนาะเนี่ย เย็นนะวันนี้อากาศเย็น ต้องรีบแล้วคุณพ่อเจออีก พ่อเดินหาแม่เก็บ ลูกก็ร้องกิ๊กกิ๊ก สวยเนาะ เงี้ย เราไปเก็บอีกป่ะ สวยมาเยอะแล้ว สวยอ่ะ ตั้งโดดเดี่ยวเดียวดายสวยจริงๆเลย วาย โหเกือบหัก โอเค มามาดูอันนี้ต่อนะ นี่ นี่สวยอะ สวย สวยมาก เออเดี๋ยวเอานี่ออกก่อน แขกรับเชิญออกก่อนอิ๋ว เดี๋ยวนะเอาขาออก เอาแค่นี้แหละ สวยอะดู สวยดี อันเล็กๆ นี่นะ น่ารักเชียว เฮ้แล้วก็เจอตรงนี้อีกอันนึง โซ นี่ไง น่ารักเชียว ว่าดัน โอเคดอก ดูตัวนี้นะคะเนี่ย ตัวนี้นะ ดูอันนี้นะคะ เบโอ้สมบูรณ์มากสวยมาก อ่อนมาก <laughs> Herregud เจอแล้ว ดอกหนึ่ง เข้ามาเลยก็เจอเลยค่ะ นี่สวยงามมาก กำลังสวยๆดอกงามๆโอเค เห็นอะไรหลังพุ่มไม้ไหมคะหลังใบไม้ไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะอยู่ข้างทาง นี่ สวยมากเลยอะ เดี๋ยวจะ อลังมาก ทำไมอะมาเก็บทีไรได้แต่แฝดอืม ขาเบลอเบล่าเลย วาย เปิดมาเจอเลยเนี่ยนะ สวยอะ สวยไหม นี่ สวยอ่ะสวยงามมาก
Här är jättemycket annan sån svamp också som du äter innan.
Det är jättemycket här.
Sopp, jättemånga.
Nej, det... อุ้ยขาหัวขาดเลยขามันอันนี้ช้ำแล้ว ช่างมัน นี่ ต้องแหวกหญ้าแหวกดงเอานะ โอ้ยมีเจ้าของแต่ก็ขอนะ Tre นะ älskling
Där också.
Tre เด้คนละลิ้นละ
Ja.
นี่มีเจ้าของ นี่ไง นี่สวยมากเลยหลบใน หลบอยู่ตรงนี้ เก็บเอาเก็บเอา เห็บกัดลูก นึ่งไว้แช่แช่แข็งกินปีหน้านะคะ
Jag är jättetrött.
เอ้ยขอกันเลยเบบี้ Kan lämna han med sriracha innan med han med sriracha du du inte.
Ja, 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 ja. Jag kan, vi ska så. Jag kan inte.
เห็นชัดไหมไงเอียงแท้เลยนะ อุ้ย
Det finns blöja här. Det finns inte där.
อันนี้ถ้ามันแก่ไปก็เอาออกนะ เรียกอะไรรังผึ้งมันใช่ไหม ให้หมา ใหญ่ๆเลย จะบาดมือตัวเองนะ อันนี้ถ้ามันอ่อนๆอยู่แม่ไม่อยากเอาออกนะไม่อยากเอาออกอ่ะ นี่อ่ะ